อันเป็นการบุญการกุศลที่สำคัญ วันนี้เราเทปูน ผิวผนังพระธาตุจอมผาครั้งที่ 56 ประจำวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 ญาติโยมพุทธศาสนิกชนมารวมกัน ทำบุญทำทานแต่เช้าถวายจังหัน จากนั้นเราก็จะร่วมเทปูนผิวผนังพระธาตุจอมผา ชั้นเรือนระฆังในวันนี้ ทุกคน โปรดตั้งใจ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตมุปภาคณมการังกโร มาเส นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจ ตั เวทิตาโพ วินโย หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยาทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเยสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย อาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ อธิษฐานจิตเทปูนครั้งที่56ผิวผนังเรือนระฆังพระธาตุจอมผา ทุกคนว่าตาม อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
ทาตุโย
ทาตุโย
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
สัพพโส
สัพพโส
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระปัจเจกธาตุ
พระปัจเจกธาตุ
ของพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
ของพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
อรหันตธาตุ
อรหันตธาตุ
ของพระอรหันตเจ้าทุกๆพระองค์
ของพระอรหันตเจ้าทุกๆพระองค์
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมองค์มโน
ขอน้อมองค์มโน
บูชาด้วยการคารวะสูงสุด
บูชาด้วยการคารวะสูงสุด
เทปูนผิวผนัง
เทปูนผิวผนัง
เรือนระฆังพระธาตุจอมผา
เรือนระฆังพระธาตุจอมผา
เพื่อความสมบูรณ์
เพื่อความสมบูรณ์
แห่งพระธาตุจอมผา
แห่งพระธาตุจอมผา
ครั้งที่56
ครั้งที่56
ด้วยจิตศรัทธาอันนี้
ด้วยจิตศรัทธาอันนี้
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นผู้มีปัญญา
จงเป็นผู้มีปัญญา
เฉลียวฉลาด
เฉลียวฉลาด
ดังแผ่นดิน
ดังแผ่นดิน
แผ่นน้ำ
แผ่นน้ำ
แผ่นฟ้า
แผ่นฟ้า
ไม่มีที่สิ้นสุด
ไม่มีที่สิ้นสุด
ดวงปัญญา
ดวงปัญญา
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
หากเวียนว่ายตายเกิด
หากเวียนว่ายตายเกิด
ยังไม่พ้นทุกข์
ยังไม่พ้นทุกข์
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นผู้มีปัญญา
จงเป็นผู้มีปัญญา
อันเลิศ
อันเลิศ
ไม่จนตรอกไม่จนมุม
ไม่จนตรอกไม่จนมุม
มีแสงสว่าง
มีแสงสว่าง
ในจิตใจสม่ำเสมอ
ในจิตใจสม่ำเสมอ
เป็นผู้บริบูรณ์
เป็นผู้บริบูรณ์
ด้วยดวงปัญญา
ด้วยดวงปัญญา
เพื่อเข้าสู่
เพื่อเข้าสู่
การตรัสรู้
การตรัสรู้
พ้นทุกข์ในอนาคตอันใกล้นี้เถิด
พ้นทุกข์ในอนาคตอันใกล้นี้เถิด
สาธุ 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 เอวังโหตุ
เอวังโหตุ
จงสำเร็จทุกประการเถิ
จงสำเร็จทุกประการเถิด
ด ดอกไม้เอาไว้ที่ งอนเก็บบัวทุกกลีบที่บน ให้ขึ้นไปเอาไว้ที่นั่นอัญเชิญไป